ครับเราลองมาศึกษา อักขระตามวรรคตัวนะครับ หลังจากที่เรา ได้เรียนใน แบบทั่วไปแล้วนะครับว่าเอ๊ะมันมีกี่ตัวกี่ตัวนะฮะทีนี้มันอัก อักขระตามวรรคนี่มีความสำคัญนะครับ สำคัญเกี่ยวกับการซ้อนเกี่ยวกับการละโฮงนะครับมาใส่ละโฮงอย่างนี้นะครับมาเป็นคำที่มันอยู่ในภาษาบาลีนะครับ เพราะนั้นเราควรศึกษาไว้นะครับมาได้อธิบายวรรคกะไปแล้วนะครับ วรรคจะนะครับอธิบายไปแล้วนะครับมา วรรคละตะนะครับ ได้อธิบายไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นวรรคตะนะครับ วรรคที่สี่นี่นะครับมามันก็จะมีเป็นวรรคตะนะครับ ตะนะครับ ตัวตะนะครับ ตะทะนะครับมาเห็นไหมมันมันล้อ มันล้อจากวรรคที่แล้วนะครับอืม อ่าเห็นไหม วรรคที่แล้วมันก็คือละตะ ละทะนะครับอ่าวรรคนี้ก็คือตะทะนะครับ ตะนะครับอืม ตะอ่าตัวนี้คือตัวตะนะครับ ตะทะ ตะทะนะนะครับอืมเห็นไหม ตัวนี้อ่านอ่ายืม อักอ่า อักษรไทยนะครับอืม คือตัวตัวเต่านะครับ มาปรับเทียบเป็นตัวตัวตะนี่นะครับอ่าตัวนี้นะครับตัวตะนะครับ อ่านว่าอ่านว่าตะนะครับอืมอ่านออกเสียงนะครับว่าตะนะครับอืม อ่าตัวนี้นะอ่านว่าตะนะครับอ่านว่าตะนะครับ อ่าตัวนี้คือตัวทะนะครับยืมตัวทอถุงนะครับอ่าเปิ้นมาปรับเทียบว่า เพิ่มมาเป็นตัว ตัวทะนี่นะครับอ่าอ่านออกเสียงว่าทะนะครับอืม อ่าอ่านออกเสียงว่าทะนะครับ ตัวนี้คือตัวตะนะครับตะนะครับอืมยืมตัวทอทหาร เพิ่นมาปรับเทียบนะครับอ่าอ่าตัวนี้นะครับ ยืม ตัวทอทหารในอักษรไทยนะครับมาปรับเทียบเป็นตัวตะนี่นะครับ อ่านออกเสียงว่าตะนะครับตะนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ อืมไม่ใช่ทะนะ ไม่ใช่ทะนะครับอ่าตะนะครับตัวนี้คือตัวตะนะครับ อ่าตัวนี้แหละครับ ตัวนี้คือตัวทะที่แท้จริงในภาษาล้านนานะครับอืมยืมอักษรตัวทอทงนะครับ มาปรับเทียบเป็นตัวทะนี่นะครับอืมตัวนี้อ่านว่าทะนะครับอืม อ่าทะนะครับ อ่านออกเสียงว่าทะนะครับ อ่าตัวสองตัวนี้เป็นอ่าตะเสียงตีนะครับทะเสียงตีนะฮะนะนะครับนะ อ่าตัวที่ห้านะครับนะก็คือตัวยืมตัวนอนหนูนะครับมาปรับเทียบเป็นตัวนะตัวนี้นะครับอ่า ตัวละนะตัวนี้ยืมเห็นไหมอันเดิมนะ ยืมตัว นอนเนนนะฮะมาเป็นตัวละนะเนี่ยนะครับนะดังแมวเนี่ยนะครับ ตัว นะตัวนี้อ่าก็อ่านออกเสียงว่านะนะครับมานะนะครับเสียงตีนะครับอ่าเห็นไหมตัวนะเสียงตีนะฮะอ่า เรามาดู ละหงนะครับอ่าตัวนี้จะมีละหงนะครับ ตัวตะนะครับอ่าใส่ละหงไปนะครับ อ่าตัวตะใส่ละหงนะครับ อ่าใส่ละหงแล้วนะครับ อ่าเพื่ออ่านเป็นตัว ตัวนี้นะครับ อ่านเป็นตัวทะนะครับอ่า ตัวตะใส่ละหงนะครับอ่าตะ เห็นไหมใส่ละหงอ่า ใส่เมกินะครับอืม อ่านว่าทินะครับทิอ่าทินะครับ อ่า อ่า อ่ามันมีอยู่กำหนึ่งอย่างนี้นะครับมา อ่า อ่านว่าแถง หรือ แถลงอ่าบางบางก็อ่านได้สองอย่างนะบางครั้งเปิ้นเปิ้นจะออกเป็นสองพยางค์ก็คือแถลงนะแถงนะปกติมันตามหลักแล้วมันต้องอ่านว่าแถงนะครับ แต่สำนวนโบราณเปิ้น เปิ้นออกเสียงว่าแถลงเนี่ยแถลงนะครับมาก็ก็แล้วแต่สุดแล้วแต่นะครับอืมก็คือให้ดูความสำคัญของละหงไว้นะครับอืมละหงอ่าละหงนะครับ ตัวนี้นะครับตัวตะนะครับ ตัวตะใส่ละหงนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตัวตะใส่ละหงเพื่ออ่านเป็นตัวทะนะครับอ่าตัวทะนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ เอากำง่ายๆนะครับกำง่ายๆ อ่าอย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้อ่าบางคนก็เขียนว่าไปเปิบเขียนว่าทรายเนาะอ่ามัน ถ้าตามตามหลักแล้วไม่ต้องอ่านเป็นตัวนี้นะครับอ่านเป็น อ่านเป็นตัวทะเนี่ยครับต้องอ่านว่าทายนะครับอ่านว่าทายอ่า บางคนเพิ่นก็หลีกเลี่ยงไปอ่านทลายอ่าก็ก็แล้วแต่นะสุดแล้วแต่นะครับ อ่า อย่างนี้เหมือนกันนะครับอ่าตัวนี้นะ อ่าเปิ้นอ่านอ่าเปิ้นจะอ่านว่าทรงเนี่ยเนาะฮะอ่านว่าทรงเนี่ยนะมันก็บ่ได้นะครับเพราะว่าเอามันติดกฎตัวนี้นะครับ กฎภาษาล้านนาเปิ้นเป็นหมายว่าตัวตัวตะละหงเนี่ยต้องอ่านเป็นตัวทอทงนะครับอืม ตัวนี้ต้องอ่านเป็นธงนะครับอืมธง อ่าถ้า อ่าบางที่เปิ้นก็อ่านว่า หลีกเลี่ยงไปอ่านเป็นทะลงนะทะลงก็ก็สุดแล้วแต่นะครับมันก็แล้วแต่ ถ้าตามกฎเปิ้นก็จะต้องเป็นอย่างอี้นะครับมา ถ้าถ้าเราเขียนทรงแต่แต่มันก็ต้องเป็นตัวสะนะครับอย่างอี้นะทรงนะทรงอ่า อ่าทรง ซ้ายนะครับ อ่าเห็นไหม อันนี้อันนี้แต่แต่เฮาอู้ถึงว่า อ่าตัวตัวละหงนะครับตัวละหงอ่ามันก็ต้องเป็นตามกฎนี้นะครับตามกฎนี้นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูตัวซ้อนนะครับตัวซ้อนนะครับ อืมตัวซ้อน ตัวตะตะนี่มันก็ มันก็มีมีมีอยู่หลายคำนะครับตัวตะซ้อนตัวตะนะครับอ่า อ่าตัวตัวตะเอ๊ะมันก็ มันก็มีเหมือนกันนะจิตตะนะจิตตะนะ อืมเห็นไหมพ้นตัดออกที่ตัวสมัยเดิมมันก็เหลือจิตนะมันจิตตะนะครับจิต จิตตะอย่างเงี้ยนะอ่าพ้นตัดมาเดี๋ยวสมัยนี้มันออกตัดออกมาก็เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับจิตตะ อ่าตะตะนะครับ อืมตัวตะตะนะครับอ่า ตัว อ่าตัวตัวนี้ก็มีหลายคำนะมันเป็นตัวสะกดนะครับมาตัวนี้นะฮะ จิตตะนะสมมติว่าจิตตะนะครับจิต อืมก็ ลือ จิตตะนะครับมา ตัวนี้มีหลายคำนะฮะมันก็อาจจะมีหันอยู่ตัว ตัวทะ อ่าตัวตะนะครับ ตัวตะนะครับ ซ้อนตัวถัดไปเนี่ยตัวตัวสามซ้อนตัวสี่เนี่ยตัวสี่ก็คือ ตัวทะนะครับมาเห็นไหมเขาจะเห็นบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็คือ มีหลายคำนะฮะคำนี้นะฮะอ่า อ่า พุทธะพุทธะนะ อ่าถ้าอ่านตามหลักแล้วมันตัวปะนะครับมันก็จะอ่านเป็นพุทธนะครับ พุทธะนะครับพุทธะ แต่ปัจจุบันนี้มันเป็นพุทธะไปหมดแล้วนะครับพุทธะ โดยโดยที่ว่าอ๋อคือออกตามมันก็นิยมความนิยมมันก็ ผันเปลี่ยนไป ออกเสียงเป็นพุทธะก็ ส่วนแล้วแต่นะอนุโลมกันไปนะครับ อ่าอันนี้คือกำซ้อนนะมีหลายกำนะครับอ่านี่ผมยกตัวอย่างให้ดูได้นะครับยกตัวอย่างให้ดูได้นะฮะอ่ามีหลายกำนะครับ อ่าตัวนี้กำ กำตัวหน้าเนี่ยนะตัวที่ห้าเนี่ยมันจะซ้อนได้หลายตัวนะครับ ตัวหน้านะครับ อ่าตัวหน้า อ่าตัวหน้าซ้อนตัวตะก่อนนะ อ่า ตัวนี้นะครับมาเอาเอาง่ายๆยกตัวอย่างก็คือ มน อ่ามนตะ มนอ่ามนอ่ะเวทมนนะครับมนตะนะครับมนตะ เฮาคือมนเฉยๆเฮาก็ใส่อย่างนี้นะครับ ตัว นะนะครับ ซ้อนตัวทะนะครับ อ่า อันนี้ก็ ตัวอย่างนะครับก็คือ อ่าอันนี้คืออย่างจันจันตะนะครับ อืมจันตะ ถ้าจันจันตาเนี่ยนะครับจันตาก็ใส่ไม่กายอย่างไรแม่มันสระอาไปอยู่ที่นอมันนะครับจันตานะจันตา จันตะจันตา อ่าตัว ตัวนะซ้อน เออ ซ้อนตัวทะนี่แหละครับ เอ้มันนึกบอกไงแบบตัวเนี้ย มันมีนะฮะจัน นึกบอกนึกบอกคำนี้มันมีเหมือนนะฮะ ตัวตัวทะตัวนี้กรันนะฮะ นึกบอกนะนึกบอก เอาไว้ก่อนนะครับติดไว้ก่อน อ่าเห็นไหมฮะการซ้อนเขาจะเห็นลักษณะการซ้อนนะครับอ่าวรรคนี้ก็ ท่านลองเอาไปศึกษาดูนะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ามันยังมีหลายกรรมอยู่นะครับอ่าลองเอาไปค้นศึกษาดูนะครับอ่าวรรคตะเนี่ยนะครับ